สวัสดีครับเอ้ย
จ้าแอด
หยอกกันหยอกกันปันผู้บ่าวกับผู้สาวพี่น้อง
เมื่อแน่ครับ
คะ
ฮะ
เมื่อแน่
โมแน่
ครับ
ปาด
อันนะ
แอมมี่กับเอ็ดดี้มันข้อกันแล้วความบรรลัยจะเกิดขึ้นนะ
โอ้โหพอดีเลยเนาะ
มันแม่นบ่อ่ะเดี๋ยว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 ก่อนสินั่นเฮาต้องตกลงกันก่อนเฮาสิเอิ้นอ้ายเอิ้น
เพราะ
พอ
เอื้อนอายไปเลย ก็เอื้อนอายขี้ยางนี่ก็นี่เลยนะ
<laughs> เปิดตัวอะไรนะเมื่อกี้
เออเรียกพี่ได้ไหมว่าซั่น
ได้ยิ่งดีเลยยิ่งชอบ
เออ
เปิดตัวอะไรนะเมื่อกี้ที่บอก
ไม่ตัวผัวใหม่
เปิดตัวผัวใหม่ เปิดตัวผัวใหม่
เฮ็ดเพลง
ตั้งแต่อยู่นี่มาผัวกับท่านได้มีนี่ล่ะมาเหาะมาบ่ได้เปิดตัวผัวใหม่
เฮ็ด
ครับ
เฮ็ดเพลงซะเป็นอย่างไรเอมี่
ค่ะผลงานเพลง
ผลงานเพลง
ขอเปิดใจสาวแต่นี่เป็นใจผัวใหม่นะ
เออคืออยู่เด้ล่ะ
เออ เปิดใจผัวใหม่เออเปิดตัว
เปิดตัว
เปิดตัวผัวใหม่
ภูมิใจ จงภูมิใจเธอที่ได้พี่เป็นแฟน
มันทั้งสุดแสน
แสนได้แสนลำบาก
แทนที่จะพาไปสำบาย
อะ
<laughs> แทนที่จะพาไปสำบาย
บ่เอาไปสำบายมันก็ได้มันต้องลำบากก่อนเนาะ
<laughs> แสนลำบากไปมา โอ้
เนาะอ้ายเนาะ
เฮ้ยเนาะไอ้เนาะอุ่น
ละกะละดัง
มึงอย่าจับอีหลีกูเอาอีหลีเลย
เอา
พ่อบ่ขึ้นมาเอา
เนี่ย
เดี๋ยวเอมมี่
เดี๋ยวเพิ่นกำลังสิลุ้นแล้วเลยอื้ออื้ออยู่
เว ลาเอมมี่จับมืออย่างเงี้ยอยากจะดูหน้าเพื่อนยิ้มแบบมีความสุขนะ
ฮะ
อ่ะลองจับมือเพื่อนดูแล้วให้เพื่อนยิ้มแบบมีความสุขนะ
จับแบบใดจับแบบใดอ้าย
จับเออ จับ
อ้ายให้น้องจับแบบใดจ้า
การจับมันต้องมีเทคนิคการจับ
อ่า
เออ
อันนี้มือมันการ
เออ
อ่า
จับไม่ใช่อยู่เฉยๆแบบ
เอามันขึ้นหยา
ไม่ย้าย ที่บอกว่าเขาหูเลยนะ
ปวดกัน
เอาจ้าเอาจ้า
คือการจับไม่ใช่การจับ
เออเออเอาจ้าเอออีหลาสิเฮ็ดจั่งซี้ซื่อๆเอาคนนี้
การจับมือผู้หญิง
อ๋อ
เออ
มือนุ่มเนาะ
เออเนี่ยอ๋อ
แล้วอันนี้คนมือใหม่
อืม
แล้วคนใกล้จะเป็นแฟนกันแล้วก็
เออ
เออจับเต็มมือขึ้น
อย่างนี้ แต่คนเป็นแฟนกันแล้วอย่างนี้เลย
เออ
โอ้
เออ
แล้วก็คนเริ่มจะเบื่อกันแล้วนี่
จะได้อะ
คนจะเบื่อกันแล้วนี่เห็นไหม
เดี๋ยวแต่พอสุดท้ายนี่คือหนีคือแห้งแท้
โอ้ หนี
นี่จะเบื่อแล้วไง
เบื่อแล้วดิโอ
ไอ้
้
เนี่ยอันนี้
โอ้ บึดเดียวนี่2 นาทีนี่เบื่อกันแล้ว
บอกพูดถึง
โอ้
เห็นแบบนี้ก็ไม่ง้อผู้สาวนะ
แม่น
อืม
จั่งซี้ เราบ่ง้อดอก
เพื่อนไปเดินเลาะ
ผู้ให้ปันผู้ให้จั่งซี้ผู้ให้จั่งซี้
เพื่อนไปเดิน
ย่ำว่าผู้หายจะย่ำ
บ่ได้เราเป็นผัวดอก
อืม
บุญวาสนาบ่ถึงเพิ่น
บอกว่าเออพอเริ่มมือไปแล้วเริ่มมือไปแล้ว
อืม
ฟังไอ้ได้แอมมี่ได้ คือ คนไหน ที่ผ่านมือพี่ไปอ่ะ
เออ
ก็ผ่านไปเลย
ไม่คนนั้นน่ะ จะได้ผัวดีทุกคน
เอาเปล่าเร็วๆเปล่าเร็วๆผ่านมือเอามือมา
ผ่านมือ
ผ่านชีวิตพี่ไปอ่ะ
อ๋อ
โอ้
เขาจะได้ดีทุกคน
ผ่านชีวิต
จะได้ดีทุกคน
มันก็ต้องน่าจะเป็นแบบนั้นเนาะ
เดี๋ยว
อืม
อืม
ข้อยเริ่มคิดแล้วเด้ข้อยสิผ่านเลาดีบ่
อืม อยากสบายบ่ล่ะ
ถ้าผ่านเลานั่น
ไม่
ข้อยสิสำบาย
ไม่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  เมื่อกี้คิดยากไปนั่นบ่ล่ะกูถามดู ไม่ต้องคิดยาก
ไม่ต้องคิด
เออ เอาสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเพิ่นกำลังอั่นเปิด
ครับสวัสดีครับ
มาจีบสาวบ่ค่ะอ่ะ
ตัว
เปิด
จีบสาวข้าวแม่
เปิด
เพิ่นกำลัง
จีบจังไหนเฮ็ดหน้าจังไหน
เปิดเปิดตัวผัวใหม่
โอ้ยเปิดตัวผัวใหม่
เปิดตัวผัวใหม่
แม่นเอ
อันบอส้โจฮักสาวคาวแม่
ย อืม
เออ
อันนี้
ฮัก ฮักผัวคาวพ่อ
อืม
อ่ะจีบ
เอาเบา
ฮักบ่าวคาว
ไม่
เฮ็ด
พ่อ
เปิด
ท่าจีบสาวเห่าบังดู
อันบ่ได้เดะนี่ใส่แว่นตานี่ปิดบังสายตาเด้พี่น้อง
ยังเดี๋ยวยังสิไป <laughs>
ย้านสายตาไปสบตาพวกอันอ้ายเพิ่น
<chuckles> อาย
ปิดบัง
แล้ว
โอ้
อิหยังก่อน
ใจสิละลาย
อาย
ปิดบังสายตา
ปิดบังสายตา
หรือว่าปิดบังปีนกาก็
บรรยากาศด้วย <chuckles> ปิดบัง ปิดกา
เออ
ล่าสุดตอนนี้เนี่ย
โอ๊ย
ล่าสุดตอนนี้นี่สิไปนำกันบ่ได้แล้วเด้
เฮ้ย
ได้ไอ้ว่าเลย
อ้าว
เพราะว่า คนคือกัน
มันคือกัน
<laughs> ไม่
จับทางกันถูกอะนะ
ยะ
น้องน้องเอมมี่เขาว่าปิดสายตาปิดอะไรนะปิดบังสายตา
ปิดตา
มันไม่ใช่ปิดบังสายตาปิดบังปีนกา
อืม <chuckles> ปิดบังตีนกา เริ่มสิไปนำกันบ่ได้แล้วล่ะ <chuckles> เพิ่งคบกันเดะนี่พี่น้อง
คุณวายคุณหน่วย สามสวัสดี
คบกันนาทีหนึ่งคบกันนี่นั่งอยู่จั่งซี้เอ้าเราคบกันแล้วบ่
<chuckles> บ่ล่ะ
ครบไหม
คบไหม
ให้ถามว่าเอมมี่คนจังหวัดอะไร
อุดรจ้ะ
อุดร
จ้ะ
เอ้า มันเป็นคนเลยป่ะ
จ้ะบ่เลยจ้ะ
ว่าแล้วหน้ามันเหมือนคนเลย
หนู <chuckles> ไม่เหมือนคนเลย
สาวอุดร
<laughs>
จะเป็นคนท่านกันคักัเนาะ
ค กบ่ คักบ่
บ่คือคนเลย
<chuckles>
แต่ว่าคือนางฟ้า
เออ
อืม
เอามึงบ่นไปเรื่อยๆมึงบ่นเอา
<chuckles>
วันนี้ไม่มีกลุ่มปิดนะคะคุณวิสวัสดีค่ะพี่สมโพธ
เมื่อ เมื่อกี้ไปในตลาดมาเขาเจ้าว่า เขาทักว่าจั่งใด
อ๋อ
มื้อนี้บ่มีกลุ่มปิดนะจ้า
เขาทักตลอด
ทักว่า
เอออาณเดชน์ก็ดิ
ฮะอิหยังเกาะ
พี่ณเดชน์
ฮะ
ณเดชน์
ณตรงนี้หรือว่าณเดชน์
ณเดชน์เลยแหละ แต่มาเถียงเขาเนี่ย
เออ
หลักฐานมันบ่งบอกอ่ะ
นี่
บ่เถียง
หลักฐาน
จักนิดก็บ่เถียง
ไม่หลักฐานมันบ่งบอก
แต่ว่าข้อยไปกับอ้ายนี่ข้อยสิเถียงเลยเด้
ว่า
ผู้ใดว่าเลาณเดชน์
เขาคิดว่ามึงเหลือกูนึงอ่ะ
เราบ่แม่นณเดชน์เด้ เรามาริโอเด้เนี่ย มาริโอเด้เนี่ย
มาริโอบ่
มาริโอการ์ตูนมาริโอ
โอ้ <laughs>
มาริโอเมาโรด
เอาทำหน้าการ์ตูนมาริโอดิ นี่คือขนาดเลย
เค ยเตะป๊อปไอ
ป๊อปอาย
ยัง
ป๊อปไอนะป๊อปไอ
ฮะ
อุ้ยตกใจ
โอลีฟโอลีฟโอลีฟก็จะ
<chuckles> อ๋อ
โอลิฟ
ขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดไลค์นะคะ
ขอบคุณครับเอาอะไรสุดละครับ
ครับๆๆเว้าแล้ว
เอา ไล่สดบอกแม่โอ้ยเขาอุตส่าห์จีบกัน
เนาะ เว้าแล้วก็เขียนเพลงให้เอมมี่แหน่เด้อ ให้
ฮักบ่าวขาวพอ
บ่แม่นเปิดตัวผัวใหม่นี่ล่ะให้เพิ่นได้เป็นพระเอก
เปิดตัวผัวใหม่
แม่น ก็คือ
เขาท่า
ผ่านมืออ้ายไปนี่ได้ดีซุคนว่าซั่น
เขาท่า
ไม่ถ่ายคลิปไม่ถ่ายไม่ขึ้นโทรศัพท์อยู่ไหน
คะ
โทรศัพท์เอามาแม่
โอ้เขาขึ้นเขาลงแล้วจ้ะ
ขึ้นแล้วบอกได้จักได้แล้ว
บ่ได้คันว่าเอาเพิ่นลงส่องสิ ถล่มทลาย ก็เลยค่อยเอาเพิ่นลงส่อง
เอมมี่
มันบ่แม่นหรอกครับ
ได้
ครับผม
ต้องเอิ้นเราก่อน
มันบ่แม่นหรอกมีย่านไวรัสเข้าช่องก็ว่ารถ ย่านไวรัสเข้า
โอ้
มันก็ย้านอยู่จักหน่อยล่ะ
มันจะเป็นแบบนั้นเลย
คันว่าไปนี่มันต้องขออนุญาตก่อนแน่
นี่
เออ
เคยเขียนเพลงอยู่บ่ไอ้เก๋
เคยครับ
เขียนให้เล่าเด้อ เปิดตัวผัวใหม่ผัวใหม่นี่แหละ
เพลงผมเขียนไว้ก็ใส่ว่าสิบ่มีผัว
ไม่อยากต่อ้
โอ
ใส่ว่าสิบ่มีผัว
ใส่ว่า
เนาะเอา
เขียนไว้
ล่าสุดดมยาดมแล้ว
ผู้บ่าว
เอาไปรับปากกันละสิ
เออ
รับปากกันละบอก
รับปากกันแล้ว
เนื้อเพลงของผมมันสิเป็น
ฟังเมื่อกี้นี่ล่ะ
นี่บ่เนื้อเพลงของผมสิเป็นแบบว่า
อืม
สาวส่ำน้อย
อืม
มามักผู้ บ่าวมีอายุคือหยัง
เอา
อืม
จั่งซี้นะ
อืม
หนูก็พลาดแล้วนั่นบ่แม่น
แต่ว่า อ๋อก็เลี้ยงเกียไปเรื่อยๆเลี้ยงเกียไปเรื่อยๆ เขาไปเฮ็ดงานมันก็ฝากกันได้ดี
เออ
สุดท้ายเอาผัวมาขอบคุณเราแหม
โอ้
อันนี้ก็มักเบาผ้าพอ
ล่าสุดคือเลี้ยงเกียร์ไปเรื่อยๆเกียร์มันไปเรื่อยๆ
แม่น เคยเห็นหมูอิหยังก็
สาวซ้ำหน่อยบัดนี้เอมี่เล่นบ่ได้ดอกเอมี่บ่ได้สาวซ้ำหน่อย
เจ๊กเลี้ยงหมูบอกอิหยังก็
อันใดก็
เขาว่าอันสำนวนนั่นนะสำนวนว่าอันเลี้ยงหมูไว้ทาเจ๊กเออ
ใส่ว่าสิบ่
เออแม่นครับ
แม่นเลี้ยงหมูไว้ทาเจ๊ก
เขาพอเขาได้ดีปั๊บพาผัวมาขอบคุณเราแหม เขาก็ปากบอกเนาะอืม
เอาจังสิเจ้ามีเวลาเขียนเพลงให้เราเด้อเอาเพลงนี่แหละ
เพลงอะไรไอ้
เปิดตัวผัวใหม่ ก็คือคอนเทนต์ก็ประมาณว่า
นี่ล่ะพี่มี่
ผ่านมืออ้ายไปนี่เอาเจ้าเป็นพระเอกผ่านมืออ้ายไปได้ดีสุกคน
เออ บ่ได้เลยเนาะ
ไผสิฟ้าวผ่านเลย
เอา อาจจะ100 ล้านวิวก็ได้นะเอมมี่ เออ
ร้าน
เออ
ให้เพื่อนเขียนได้
เนี่ย
นี่แหละร้านแถวนี้แหละ
ร้านแถวนี้นะ
ร้านแถวตลาดเทอไทยนี่แหละ
เคยเขียนเพลงมาก่อนนะ
เออเคยเขียน นี่ได้ละเด้นี่ได้แนวคิดละเด้
แต่เสียงเอาแบบเขากับโทนเสียงเด้อ
เพลง เพลงเปิด
เสียงไหล
รอฟังมา
เสียงไหลบรรลัยโลกเด้อ
ได้คือกัน
เออ
เอาลองฮ้องให้ฟังเนี่ยเอาไหลๆจังไดเอา
เพลงหยังเพลงหยัง
เพลงหยังก็ได้
สาวเหียสาว
เออ
ฮัลโหลครับ ฮัลโหล
พ่ออีเดียเสียงก็ม่วนอยู่
แม่นคัก พี่น้องคอนเทนต์เลยล่ะเนาะเพิ่นว่า
เออเสียง
ไอเอ็ดดี้แล้วว่า มา เปิดตัวผัวใหม่เพิ่นว่า
เปิดตัวความใหม่
เปิดตัวผัวใหม่
แม่เออ
เอา ผ่านอ้ายไปได้ดีทุกคนประมาณนี้ล่ะ
ทำ
แต่
ตามไอ้ไปได้ดีทุกคน
แม่นต้องเอาอันนี้เลย
ช่วย เนาะ ผมอ่ะเคยไปจีบเขาเอ้ยจีบสาว
ที่บ่าว <laughs> เริ่มแล้วเว้ย
พี่
รุดแล้วเด้อ
เอมี่
รุดละหนึ่งรุดละหนึ่งนั่นมันคือความจริง นั่น
ว่า
นั่นว่าแล้ว
บ่แม่น
ว่า
ฟังคือ
<laughs> คือว่าตอนนี้
เดี๋ยว เจ้ามาอยู่นี่ท่านได้หอดได้เลยเด้
คือ
เอาฟังบัดนี้
ยังบ่เข้าใจว่าชีวิตกูเป็นผู้หญิงกูเคยอยู่ คือจังซี่ไปจีบสาวเนาะ ไปจีบสาว ตอนนี้หมู่มันบอกให้ อ้ายเพื่อน โอ้ยน้องขอได้ผัวดีๆจากคนแน่เพื่อน
อืม
โอ้ผมก็เลยตอบขึ้นจากแล้ว อีได้เลิกกับกูไปมันได้ดีทุกคน
<laughs> โอ้ได้เลยได้เลย นี่สุดยอดเลย เปิดตัวผัวใหม่
อืม
ให้ใช้ไหม ให้ใช้ชื่อคลิปแบบนี้ไหมเอมมี่
ฮะ
เปิดตัวผัวใหม่เลยเนาะ จะได้ร้องไหมในนี่นะ
เออเนาะ
เออ จะได้ร้องไหมเออสี่ตัวเนาะ
ก็สิบ่มีวาสนา
แต่ว่าเปิดตัวผู้ใหม่พี่มี่ต้องร้องคู่กันบ่ต้องร้องคู่กันบ่
บอให้เอมมี่ให้เอมมี่
บ่ครับเป็นเพลงเดียว เพลงเดียวกันเลย
เป็นนักฮ้อง ให้เพื่อนนี่เป็นพระเอก
อ๋อเอมมี่
แสดง MV แมนเอมมี่ก็เป็นนางเอก
อ๋อ
ให้เพื่อนนี่เป็นพระเอกนะ
อ๋อตาย
ก็คือ
ลูกข่อยแหม
สุดท้ายแล้วก็คือ ผ่านมือไอไป
ได้ดีทุกคน
ได้ดีสุดคน
คือตอนจบบ่ตอนจบเอมมี่แบบไปได้คนใหม่
อืม
อันนี้ยืนให้
เออ
เรื่องได้ดีทุกคน
ที่
เขาได้ผัวอาเซียประมาณน่ะบ่
บ่ พัดจบมันอาจสิพลิกล็อกก็ได้เด้
เอา
อาจสิมาหาจังซี่บ่
เออ เดี๋ยวเราสิ
เอา
ประพันธ์เพลงมาแล้ว
หมดแล้ว เอาแบบ
มานั่งคุย
จบแบบพีคๆโลด
เนาะเออ
เอาแบบตอนจบนั่นเอมมี่สะพายกระเป๋า
เอาอาเซียขับรถ BM ใส่ท้องหลายๆสั่นแหม่คือ
เอออาเซียมารับ
แม่น
เออ เดินกระดกก้น <laughs>
เอาไปเอา BMX
โอ้ว่างไม่หมดเลยนี่
คือกันคือกันก็ จบแบบพิเศษแบบเออนะ
เออ อันนั้นเพลงเขา เอาเพลงเขานี่
เข้าใจอยู่
เปิดตัวผัวใหม่นี่
เข้าใจอยู่
เออ
บ่ไอ้ผมพูดถึงไอ้ผ่านมือไอ้ไปแล้วได้ดีทุกคนเลย
โอ้ย
เออแบบเอา
โอ้ย
คือคล้ายๆเอาว่าโจมาขับรถไปอะนะ
บ่ห่วงเด้อบ่ห่วงเด้ออันนี้บ่ห่วงเด้อเอาขอบคุณหลายๆขอบคุณไอ้เก๋ขอบคุณน้องเอมี่นะครับ
ครับผม
เปิดตัวผัวใหม่นะครับ
แม่นอันนี้เพิ่นแสดงเป็นสามีเก่า
สิได้ฮ้องบ่นะครับ เอา
โอ้
รอฟังเด้อเพิ่นรับปากแล้วว่าสิเขียนให้นะครับ
แต่ว่าขับรถเบนซ์ BM ใส่ทอง
ครับผม
พบกันคลิปใหม่นะครับขอบคุณครับ
เยอะๆใช่ไหม โอ้